สวัสดีครับ พบกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับ วันนี้ครับจะพาทุกท่านมาลงทะเบียนนะครับในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะซึ่งเริ่มต้นในการลงทะเบียนในวันที่ 14 มิถุนายนนะครับซึ่งระยะเวลาของการโครงการนี้ครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 นะจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะครับขั้นตอนการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com นะครับท่านก็จะเข้ามานะในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่าคนละครึ่ง .com นะใช้ชื่อนี้ได้เลยนะครับภาษาไทยตรงๆได้เลยนะครับเมื่อท่านเข้ามานะท่านก็จะเห็นข้อมูลต่างๆนะครับ ก็เป็นแผ่นโบชัวนะครับประกาศว่าโครงการนี้เริ่มลงทะเบียนเมื่อไหร่นะก็เริ่มลงทะเบียนวันนี้ครับวันที่ 14 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับโครงการนี้ครับให้สิทธิ์นะเพิ่มเติมกับคนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์นะ16 ล้านคนนะครับส่วนท่านที่เคยได้รับสิทธิ์แล้วนะครับท่านไปยืนยันสิทธิ์ของท่านใน แอปพลิเคชันตัวเป๋าตังนะครับก็รอติดตามในคลิปถัดไปนะครับคราวนี้ครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนนะฮะก็มาในนี้นะครับลงทะเบียนนะครับปุ่มสีส้มๆนี้นะครับก็กดไปนะฮะก็จะมี2ส่วนที่ท่านจะเห็นก็คือสำหรับประชาชนทั่วไปและสำหรับร้านค้านะฮะให้ท่านเลือกสำหรับประชาชนนะครับ กดไปปุ๊บ ก็จะขึ้นข้อมูลมานะครับเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะครับความยินยอมสำหรับประชาชนนะในเรื่องของการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3นะครับในระยะที่3นะครับให้ท่านอ่านนะท่านอ่านทำความเข้าใจนะครับให้ เรียบร้อยนะครับผมคงไม่อ่านให้ฟังนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้ท่านดูรายละเอียดนะครับดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับดูรายละเอียดทั้งหมดนี้เรียบร้อยนะครับกดเลื่อนลงมาครับกดเลื่อนลงมานะแล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับคลิกถูกตรงนี้นะฮะแล้วก็กดยืนยันนะครับกดยืนยันเพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับกดยืนยันไปนะฮะก็จะเข้าสู่หน้าตาของการลงทะเบียนนะครับกรอกข้อมูลต่างๆนะครับกรอกข้อมูลอะไรบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของที่เป็น ชื่อคำนำหน้านะครับเลือกไปนะครับนายนางนางสาวต่างๆชื่ออะไรว่าไปนะครับชื่อภาษาไทยนะฮะ นะชื่อที่เป็นภาษาไทยชื่ออะไรนะครับชื่อกลางนะชื่อกลางถ้ามีกรณีที่เป็นคนต่างประเทศนะครับซึ่งคนไทยก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับส่วนนี้ครับท่านไม่ต้องใส่นะครับให้ท่านกดแท็บไป1ครั้งนะฮะให้ท่านกดแท็บไป1ครั้งนะครับหรือกด space bar นะครับถ้าในมือถือก็กดเลื่อนไป1ครั้งนะครับหลังจากนั้นครับก็มากรอกนะข้อมูลในส่วนของที่เป็นนามสกุลนะนามสกุลภาษาไทยนะครับกรอกตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับชื่อนายเอนายกอไก่ขอไก่ขอขวดอะไรว่ากันไปนะครับนามสกุลว่าอะไรกันไปนะครับหลังนั้นครับมากรอกนะกรอกข้อมูลที่เป็นเลขบัตรประชาชน13หลักของท่านนะครับกรอกให้เรียบร้อยนะครับถ้าท่านที่เป็นลูกหลานนะก็กรอกให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายด้วยนะครับถ้าท่านไม่ทราบนะครับก็กรอกเลข13หลักนะฮะหลังนั้นครับก็มาดูครับในส่วนของหลังบัตรครับกรอกเลขหลังบัตร12หลักนะครับ ตรงนี้นะครับก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับกรอกให้ถูกต้องด้วยนะฮะหน้าบัตรหลังบัตรเรียบร้อยนะครับดังนั้นครับก็มาเลือกนะครับในส่วนของที่เป็นการระบุวันเดือนปีเกิดนะสำหรับท่านที่รู้วันเดือนปีเกิดนะครับก็เลือกในปุ่มนี้นะครับส่วนท่านที่ รู้เฉพาะวันกับปีเกิดนะครับก็ติ๊กเลือกตรงนี้นะฮะส่วนท่านที่รู้เฉพาะในเรื่องของตัวเดือนแล้วก็ปีเกิดนะฮะก็เลือกตรงนี้นะครับหรือท่านที่รู้เฉพาะในปีเกิดก็ติ๊กเลือกตรงนี้นะครับส่วนต่อมานะครับในการที่ต้องยืนยันนะยืนยันในส่วนของแอปพลิเคชันนะของตัวแอปเป๋าตังต้องใช้มือถือนะครับย้ำนะฮะว่าใช้มือถือที่ท่านใช้อยู่เป็นประจำนะครับเป็นในส่วนของที่เบอร์มือถือหลักของท่านนะครับกรอกหมายเลขเบอร์มือถือครับ เป็นมือถือเบอร์อะไรยังไงว่ากันไปนะครับ กรอกให้เรียบร้อยนะครับกรอกให้เรียบร้อยนะไม่ต้องใส่ขีดอะไรนะท่านใส่เลข10หลักของตัว เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับแล้วก็มาเลือกนะฮะในส่วนที่3ครับเลือกในส่วนของที่เป็นอาชีพนะครับท่านทำอาชีพอะไรครับข้าราชการนะข้าราชการบำนาญพนักงานบริษัทว่างงานพ่อแม่นะ ได้ไม่หมดเลยนะครับเลือกนะเลือกให้เหมาะสมกับอาชีพที่ท่านทำอยู่นะครับที่ท่านทำอยู่เนาะนะครับก็ต้องเรียนแจ้งว่าในส่วนของที่เป็นข้าราชการต่างๆตัวนี้ไม่ได้เนาะนะครับอ่ะโอเคคราวนี้ครับก็มาดูฮะ ลักษณะงานนะครับมีนายจ้างไหมนะงานที่ท่านทำมีนายจ้างไหมเป็นอาชีพอิสระนะครับหรืองานที่มีนายจ้างนะครับประเภทนะต่อไปครับประเภทของค่าตอบแทนของรายได้หลักนะครับรายได้หลักของท่านเป็นอะไรนะครับรายได้จากการประกอบวิชาชีพอิสระนะรายได้จากการทำธุรกิจหรืออื่นๆนะของท่านนะครับเป็นอะไรเนาะค่าตอบแทนนะครับค่าตอบแทนรายได้หลักนะครับเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นประเภทนะทีนี้ในเรื่องของตัวค่าตอบแทนของรายได้หลักนะครับเขาจ่ายยังไงครับเป็นรายเดือนรายชั่วโมงรายวันนะครับหรือเป็นรายครั้งลักษณะการของเหมาจ้างนะครับรายได้นะฮะจากรายเดือนนะเท่าไหร่นะเฉลี่ยแล้วเท่าไหร่ท่านได้เดือนละเท่าไหร่ 10,000 บาท 11,000 ถึง 20,000 30,000 ว่ากันไปนะครับตามนี้ท่านกรอกเลือกตรงนี้นะครับท่านนะมีอาชีพเสริมหรือไม่นะครับก็ติ๊กเลือกไปนะครับหลังจากนั้นครับเมื่อท่าน กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ให้กดปุ่มนี้ฮะปุ่มลงทะเบียนนะครับซึ่งนะท่านที่ไม่เคยลงทะเบียนนะครับข้อมูลเหล่านี้ครับก็จะถูกส่งไปนะครับในการพินิจพิจารณาของทางโครงการนี้นะครับและเขาก็จะให้สิทธิ์กับท่านนะครับถ้าท่านผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับสิทธิ์นะครับถ้ายังไม่ผ่านเกณฑ์ก็ยังไม่ได้นะครับและท่านก็สามารถเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับในเว็บไซต์คนละครึ่งได้นะครับซึ่งสิทธิ์นี้ก็จะเริ่มใช้นะได้ตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมนะครับไม่ยากนะครับก็ถ้าลองลงทะเบียนดูนะครับในส่วนของ16ล้านคนใหม่นะที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์นะครับส่วนท่านที่ได้รับสิทธิ์แล้วครับ ท่านสามารถไปยืนยันสิทธิ์ของท่านได้ที่แอปพลิเคชันตัวเป๋าตังนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้ครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ